เรื่องของการขวางรถพยาบาล หรือการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือพยาบาล ถือเป็นเรื่องร้ายแรง และมีผลทางกฎหมายที่ชัดเจนในประเทศไทยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการกระทำนั้นส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงถึงแก่ชีวิตของผู้ป่วย ในบริบทของกฎหมายไทย การขัดขวางรถพยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ฉุกเฉินนั้น อาจเข้าข่ายความผิดได้หลายมาตรา ขึ้นอยู่กับเจตนาและผลของการกระทำครับ ความผิดเกี่ยวกับการจราจร หากเป็นการจอดรถขวางทาง หรือกีดขวางการจราจรโดยทั่วไป อาจเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ซึ่งมีบทกำหนดโทษปรับ แต่ถ้าการขวางนั้นมีเจตนาขัดขวางรถฉุกเฉินโดยเฉพาะ อาจมีบทลงโทษที่หนักขึ้นได้ครับ ความผิดฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน รถพยาบาลที่กำลังนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนั้น ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสาธารณประโยชน์ และเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ หากมีการขัดขวางโดยเจตนา อาจเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 138 ฐานต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่ ซึ่งมีโทษจำคุกและปรับ ความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดในกรณีที่ผู้ป่วยเสียชีวิตจากการถูกขัดขวางรถพยาบาล หากการกระทำของบุคคลที่ขวางรถพยาบาลนั้น เป็นการกระทำโดยประมาท ซึ่งหมายถึงการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำได้ใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นแล้ว แต่หาได้กระทำไม่ เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผู้กระทำอาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท ในกรณีนี้ศาลจะพิจารณาว่าการเสียชีวิตของผู้ป่วยนั้น มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการถูกขัดขวางรถพยาบาลหรือไม่ เช่น หากการขัดขวางทำให้รถพยาบาลถึงที่เกิดเหตุช้าลงอย่างมีนัยสำคัญ หรือไม่สามารถนำส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลา จนเป็นเหตุให้ผู้ป่วยเสียชีวิต ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดนี้ได้ครับ ความผิดที่อาจจะพิจารณาเพิ่มเติม หากพิสูจน์ได้ว่ามีเจตนาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยทางอ้อม อาจมีบทลงโทษที่รุนแรงกว่านี้ แต่ในกรณีทั่วไปของการขวางรถพยาบาล มักจะพิจารณาจากเจตนาประมาทมากกว่า ส่วนเรื่องความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวล่าสุดที่มีคนจอดรถขวางรถพยาบาล หน้าโรงพยาบาลจนมีคนเสียชีวิตนั้น เป็นเรื่องที่สะเทือนใจและเป็นอุทาหรณ์อย่างยิ่งในสังคมไทยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ วันหนึ่งที่ชีวิตของคุณหรือคนที่คุณรักกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทุกวินาทีมีค่า แพทย์และพยาบาลกำลังเร่งทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หรือเพื่อให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที แต่แล้วต้องมาติดอยู่เพราะรถคันหนึ่งที่จอดรถขวางอยู่หน้าโรงพยาบาล ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของการต่อสู้กับความตาย ความรู้สึกของญาติผู้ป่วยในขณะนั้น คงเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ความหวังที่ริบหรี่ และความโกรธแค้นต่อการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบ การจอดรถขวางทางเข้าออกโรงพยาบาล โดยเฉพาะจุดฉุกเฉินนั้น ไม่ใช่แค่การละเมิดกฎจราจรธรรมดา แต่มันคือการละเมิดสิทธิในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลฉุกเฉินของเพื่อนมนุษย์ และเป็นการมองข้ามความสำคัญของชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาหลายประการในสังคมของเราครับ ประการแรกคือ จิตสำนึกสาธารณะ การขาดความเข้าใจว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราอาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อผู้อื่นได้ ผู้ที่จอดรถขวางอาจไม่ได้มีเจตนาร้ายถึงขั้นจะทำให้ใครเสียชีวิต แต่การขาดตระหนักว่าพื้นที่หน้าโรงพยาบาล โดยเฉพาะทางเข้าฉุกเฉินนั้น มีความสำคัญสูงสุดสำหรับชีวิตคน การจอดรถเพียงไม่กี่นาทีเพื่อธุระส่วนตัว อาจหมายถึงชีวิตที่จากไปของผู้ป่วยหนึ่งคน ประการที่ 2 คือความเร่งรีบและเห็นแก่ตัว ในสังคมเมืองที่ทุกคนต่างรีบเร่ง บางครั้งเราก็ลืมที่จะคำนึงถึงผู้อื่น การหาที่จอดรถที่สะดวกสบายที่สุด แม้จะเป็นพื้นที่ห้ามจอดหรือขัดขวางผู้อื่น ก็อาจถูกมองข้ามไปเพราะความสะดวกส่วนตัว ประการที่ 3 คือ การบังคับใช้กฎหมายและการให้ความรู้ แม้จะมีกฎหมายและบทลงโทษอยู่แล้ว แต่หากไม่มีการบังคับใช้ที่เคร่งครัด หรือไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ถึงผลกระทบของการกระทำดังกล่าว เหตุการณ์เช่นนี้ก็อาจเกิดขึ้นซ้ำได้อีกครับ เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดสำหรับสังคมไทย มันเตือนให้เราทุกคนตระหนักว่า การเคารพกฎระเบียบ การมีน้ำใจ และการคำนึงถึงผู้อื่นในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การเปิดทางให้รถฉุกเฉินไม่ว่าจะรถพยาบาล รถดับเพลิง หรือรถตำรวจ ไม่ใช่เพียงแต่การปฏิบัติตามกฎหมาย แต่คือการร่วมกันรักษาชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราคงไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง หรือคนที่เรารัก และหวังว่าจากข่าวนี้จะนำไปสู่การทบทวนมาตรการต่างๆ รวมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีงามให้กับคนในสังคมมากขึ้น เพื่อให้ถนนหนทางของเราเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย และเอื้อเฟื้อต่อกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดครับ